ในเรื่องนี้ นะครับเราจะมาขึ้นในหัวข้ออนุกรมสลับนะครับอนุกรมสลับคืออะไรนะครับอนุกรมสลับจะเกิดจากลำดับบวก an นะครับ คืออนุกรมที่อยู่ ในรูปเราจะเอาไอ้เจ้า a1 a2 a3 a4 an ทั้งหมดมาซึ่งแต่ละอันนะครับ ai แต่ละอันจะมีค่ามากกว่าเท่ากับ0นะครับแต่ว่าเราจะใส่เครื่องหมายบวกลบบวกลบบวกลบสลับกันไปอย่างนี้หรือเป็นลบบวกลบบวกนะครับหรือกล่าวอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า กล่าวแบบง่ายๆนะครับอนุกรมสลับจะอยู่ในรูปของบวกลบบวกลบบวกลบหรือลบบวกลบบวกลบ ไปเรื่อยๆ แต่ว่ามีข้อต้องระวังนิดหนึ่งก็คือเนื่องจากคำว่าลำดับบวกของเรา รวมพจน์ที่เป็นศูนย์ด้วยนะครับดังนั้นไอ้คำว่าบวกลบบวกบวกลบลบนี่ บวกนี่อาจจะเป็นค่าบวกหรือค่าศูนย์ได้ นะครับค่าลบก็เหมือนกันก็คือจะรวมทั้งค่า บวกหรือค่าลบด้วยนะครับ ถ้าเป็นตัวอย่างในหนังสือนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวอย่างนี้ตัวอย่างแรกนี่ ไม่เป็น ตัวอย่างแรกนี้ไม่ถือว่าเป็นอนุกรมสลับเพราะว่าถ้าเขียนในรูปนี้เนาะ มันจะเป็น บวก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 ได้อย่างเดียวใช่ไหมครับ อันนี้เป็นลบลบ มันไม่ได้บวกลบบวกบวกลบนะครับ ดังนั้นตัวนี้ไม่ใช่อนุกรมสลับ นะครับยกเว้นว่าเราจะไปจับรูปอะไรของมันใหม่แต่ว่าในที่นี้ ดูแค่นี้ ไม่ใช่ก็แล้วกันแต่ตัวนี้เป็นอนุกรมสลับเพราะว่าเราสามารถมองอยู่ในรูปของบวกลบบวกลบได้นะครับเพราะว่าบวกของเรารวมศูนย์ด้วยลบของเรารวมศูนย์ด้วยนะครับ ตัวอย่าง นะครับไอ้เจ้า ถ้าตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นอนุกรมสลับที่เกิดจากลำดับ1ส่วน n ลำดับ1ส่วน n นะครับ ถ้า n เท่ากับ1 2 3 4 5ไปเรื่อยๆนะครับ1ส่วน n 1ส่วน n ก็จะเท่ากับ1ส่วน1 1ส่วน2 1ส่วน3 1ส่วน4 1ส่วน5นะครับ ตัวนี้คือลำดับ1ส่วน n ทีนี้อนุกรมนะครับอนุกรมสลับลบ1กำลัง n บวก1ส่วน n มันก็จะ มาเป็น an ยกกำลัง2ก็คือ1นะครับ ตัว ถัดไปลบ1กำลัง2บวก1ตัวนี้จะได้เป็นลบ1กำลัง3นะครับเท่ากับลบ1ส่วน n ก็จะเป็น ลบ1ส่วน2นะครับ ตัว ถัดไป n เป็น3ตัวนี้ก็จะยกกำลัง คู่ นะครับได้ออกมาเป็น1และตัวส่วนคือ4นะครับตัวถัดไปเป็น ขออภัยตัวเมื่อกี้เป็น3นะครับขออภัย1ส่วน3 n เป็น3นะครับตัว ถัดไป n เป็น4ได้ออกมาเป็นลบ1ส่วน5เป็นแบบนี้เรื่อยๆนะครับก็เหมือนกับเอาตัวนี้มาแล้วใส่เครื่องหมายนะครับ ใส่เครื่องหมาย ลบบวกลบบวกเข้าไป นะครับ ทีนี้มีหมายเหตุนะครับว่าอนุกรมสลับ ตัวนี้ อนุกรมสลับตัวแรกนี่เริ่มจากบวกก่อนนะครับ อีกตัวหนึ่งเริ่มจากลบก่อน เขาศึกษาแล้วว่ามันเป็นอนุกรมลู่เข้าทั้งคู่หรือไม่ก็ลู่ออกทั้งคู่ นะครับจึง ก็เลยศึกษาแค่รูปแบบเดียวก็พอ นะครับเพราะอีกรูปแบบหนึ่งมันก็จะเหมือนกันนะครับก็จะศึกษากรณีที่เริ่มจากค่าบวกนะครับ การทดสอบอนุกรมสลับ นะครับตัวนี้ ถ้าเราอยู่ในรูปของลบ1กำลัง n บวก1 a n เราก็มาดู ลำดับบวกที่ทำให้เกิดอนุกรมสลับนี้ นะครับถ้าปรากฏว่าลำดับบวกนั้น มัน เป็น ลำดับไม่เพิ่มนะครับและ มีค่าลิมิตเท่ากับ0แล้วเราจะได้ทันทีว่าอนุกรมนี้ลู่เข้านะครับ ตัวอย่างนะครับจงแสดงว่าอนุกรมต่อไปนี้ลู่เข้าซึ่งไอ้ข้อ1นะครับ ซึ่ง ข้อ1เราก็มาดูลำดับบวก ที่ทำให้เกิดอนุกรมนี้นะครับซึ่ง มันเกิดจาก1ส่วน n นะครับก็เราจะได้ว่า เนื่องจากนะครับเนื่องจาก1ส่วน n เป็นลำดับเมื่อกี้ผม พูดว่าเป็นลำดับใช่ไหมครับลำดับ ถ้าพูดเป็นฟังก์ชันก็ขออภัยด้วยเป็นลำดับไม่เพิ่มนะครับแล้วก็ลู่เข้าสู่ศูนย์นะครับ เนื่องจากตัวนี้เป็นลำดับไม่เพิ่มตัวนี้ชัดใช่ไหมครับเพราะว่ายิ่ง n ยิ่งมีค่าเยอะนะครับ1ส่วน n ยิ่งมีค่าน้อยนะครับ และ นะครับ ลิมิต1ส่วน n นะครับ เข้าสู่ศูนย์นะครับซึ่ง ตัวนี้นี่เขียนรวมๆกันเป็น1ส่วน n นะครับ อันนี้เป็น สัญลักษณ์ที่แทน2ข้อความ พร้อมกัน โอเค โดยทฤษฎีบท 5.3.4 นะครับแต่ว่ามันมีชื่อนะครับโดยการทดสอบ อนุกรมสลับ จะได้ว่าอนุกรมนี้นะครับลบ1กำลัง n ส่วน n ลู่เข้านะครับ ตอนนี้ถ้าเป็นข้อ2นะครับข้อ2นี่แทบไม่แตกต่างจาก ข้อ1เลยเพราะว่าข้อ2นี่เราจะพิจารณา อนุกรมบวกที่ อนุกรม ขอโทษลำดับบวกนะครับก็คือ1ส่วน square root n ซึ่งก็เขียนมาเหมือนกันเลยนะครับตัวนี้ก็แปลงมาเป็น ข้อ2นะครับข้อ2ก็แปลง1ส่วน n เป็น1ส่วน square root n ซึ่งเหมือนกันว่ามันเป็นลำดับไม่เพิ่มนะครับเหตุผลก็เหมือนกันเลยและ ตัวนี้เราก็ทราบว่า ลิมิตตัวนี้ก็เข้าสู่ศูนย์ นะครับหรือเขียนรวมๆ เป็นแบบนี้นะครับโดยการทดสอบอนุกรมสลับจะได้ว่า ในเจ้าอนุกรมที่เรากำลังหานะครับมันก็จะ ลู่เข้าด้วยนะครับ ถัดไปนะครับ ถัดไปตัวนี้จะเป็นเครื่องมือนะครับ เครื่องมือที่เราจะใช้ 5.3.6 ถ้าเรามีอนุกรมสลับ อยู่ในรูปแบบที่เขียนนี้ นะครับ ตัวนี้ ถ้า มันลู่เข้า นะครับ จะได้ว่า ลำดับ an จะลู่เข้าและลู่เข้าสู่ศูนย์นะครับ ข้อ 2 นี่จริงๆเป็น ข้อความที่สมมูลกับข้อความ 1 และเป็นข้อความที่เราจะนำไปใช้นะครับ ถ้าลำดับ an ลู่ออกนะครับ หรือไม่ ลู่เข้าก็จริงแต่ลิมิต an ไม่เท่ากับ0นะครับ แล้วอนุกรมสลับ ตัวนี้จะลู่ออก นะครับ โอเค ถ้าเรารวม 5.3.4 กับ 5.3.6 มันจะมีลักษณะ อย่างนี้ นี่ครับ ถ้าสมมติว่าหา ลิมิต มันจะมี2สถานการณ์นะครับ สถานการณ์แรกคือ ลู่เข้า สู่ ศูนย์นะครับลิมิต r ตัวนี้หา a เขียนแบบเดิมก็ได้นะครับ ถ้าลิมิต ได้ค่าศูนย์นะครับกับ ลู่ออก หรือ ได้ค่า ไม่เท่ากับศูนย์นะครับกรณีที่ลู่ออกหรือได้ค่าไม่เท่ากับศูนย์นี่ 5.3.6 จะบอกว่านะครับตัวนี้เราก็จะได้ 5.3.6 นะครับเราจะได้ว่าอนุกรมของเรา อนุกรมสลับของเรานี่ ลบหนึ่งกำลัง ลบหนึ่งกำลัง n บวก1 an นี้จะลู่ออกทันทีเลยนะครับ แต่ถ้าได้ค่าออกมาเป็นศูนย์ยังสรุปไม่ได้นะครับ ก็จะต้องเช็ค ถ้า an เป็นลำดับไม่เพิ่มนะครับเป็นลำดับไม่เพิ่ม ต้องเช็คตัวนี้ เพิ่มเติมนะครับ ถ้า an เป็นลำดับ ไม่เพิ่ม ก็จะได้ว่ามัน ลู่เข้า นะครับมีอีกกรณีหนึ่งที่สรุปไม่ได้คือปรากฏว่า an เนี่ย มันไม่เป็นลำดับไม่เพิ่มนะครับ an เป็นลำดับไม่เพิ่มตัวนี้ จะสรุปไม่ได้ว่าลู่เข้าหรือลู่ออกนะครับตัวนี้ ได้จากด้านซ้ายนี่ได้จาก 5.3.4 นะครับ การทดสอบด้วยอนุกรมสลับ มันจะมีสองสถานการณ์แบบนะครับแต่ว่าในคลาสนี้เราจะไม่เจอกรณีที่ลิมิต an เท่ากับ0แต่ an ไม่เป็นลำดับไม่เพิ่ม นะครับ มันจะมีอยู่ สองแบบนี้ สำหรับในการเรียนในคลาสนี้นะครับซึ่งมันอาจจะไม่ครอบคลุมก็ไม่เป็นไรนะครับ โอเคดูตัวนี้นะครับ 5.3.7 จงพิจารณาการลู่เข้าของลิมิตต่อไปนี้นะครับ ของอนุกรมต่อไปนี้นะครับ ตัวนี้เท่ากับ 2n ส่วน 4n กำลัง2ลบ3เป็นลำดับบวกซึ่งทำให้เกิดอนุกรมนี้นะครับเราก็มาดู an นะครับ ตัวนี้คิดคร่าวๆก่อนว่า จริงๆสิ่งที่ เราควรจะคิดก่อนก็คือลิมิตนะครับว่าลิมิตตัวนี้ เป็นยังไงนะครับ4กำลัง2ลบ3ตัวนี้เอา ก็ดูเอา n กำลังสองหารตลอดก็ได้นะครับเอา n กำลังสองหารตลอดทั้งเศษและส่วน ตัวส่วนจะได้2ส่วน n ตัวเศษ นะครับ ซึ่งตัวนี้จะเป็น0ตัวข้างล่างจะเป็น4นะครับ ก็จะได้ออกมาเท่ากับ0นะครับดังนั้น มันก็จะมาเข้ากรณีนี้ นะครับเราก็จะมาดูต่อว่า an เป็นลำดับไม่เพิ่มไหมนะครับ ผมจะทำ ตัวนี้ในหนังสือนะครับเขาค่อนข้างพิจารณา เลือกออกมานะครับเขาแยก factor ออกมานะครับซึ่งดูแล้วค่อนข้างยากนะครับ พิจารณาตัวนี้ผมจะใช้อีกวิธีหนึ่งก็แล้วกัน นะครับ พิจารณา f(x) นะครับ f(x) เท่ากับ 2x ส่วน 4x กำลัง2ลบ3ทุก x ที่เป็นจำนวน ทุก x ที่เป็นจำนวนจริงบวกเพราะว่าเพื่อจะเลี่ยงไม่ให้ตัวนี้เป็นศูนย์นะครับ แล้วมันจะได้ว่า fn นะครับจะเท่ากับ an เท่ากับ 2n ส่วน 4n กำลัง2ลบ3ทุกจำนวนนับ n นะครับตอนนี้ผมไปหาอนุพันธ์ของมัน นะครับ พิจารณา f prime x ล่างดิบบนนะครับลบบน ดิบล่าง ซึ่งตัวนี้นะครับมันน้อยกว่า0ดังนั้นนะครับ ดังนั้น f x เป็นฟังก์ชันลด นะครับ บนช่วง อันนี้ตั้งแต่ x เป็น ตัวนี้หรือบนช่วงนะครับบน r บวกหรือเป็นจาก0ถึง infinity ก็ได้นะครับ ทำให้ an นะครับพฤติกรรม ของลำดับที่ สอดคล้องกับฟังก์ชันนี้ก็จะเหมือนกัน ตัวนี้ใช้คำว่า เพื่อให้มันสอดคล้องนะครับตัวนี้ใช้คำว่าไม่เพิ่มก็แล้วกัน ฟังก์ชันไม่เพิ่ม ตัวนี้ก็จะเป็นลำดับไม่เพิ่มนะครับ ดังนั้นตอนนี้เราก็จะ เช็คได้2ข้อแล้วว่าลิมิตได้ค่า0 an เป็นลำดับไม่เพิ่มนะครับ ครับก็เป็นอันเสร็จข้อ1ย่อยเดี๋ยวเรามาดูข้อ2ย่อยนะครับ ข้อ2ย่อย ข้อนี้นะครับเช็คลิมิต เนื่องจาก ลิมิต 2n ส่วน 2n ลบ1ซึ่งพวกเราควรจะทำได้โดยเร็วแล้วนะครับณขณะนี้ตัวนี้เท่ากับ1มันลู่เข้าก็จริงนะครับแต่มันไม่ลู่เข้าสู่ศูนย์นะครับ ลิมิตไม่ได้ค่าเท่ากับ0ตัวนี้ก็เลยสรุปได้ทันทีว่า อนุกรมของเรา จากทบ 5.3.6 จะได้ว่า ตัวนี้ลบ อนุกรมสลับตัวนี้นะครับลู่ออก นะครับ ก็เป็นอันจบหัวข้อของ อนุกรมสลับนะครับแต่เรื่องราวของอนุกรมสลับนี่ มันยัง มีต่อในหัวข้อหน้า นะครับที่เกี่ยวกับการลู่เข้าสมบูรณ์และการลู่เข้ามีเงื่อนไข นะครับซึ่งอนุกรมสลับนี่มันไม่ได้มีเฉพาะการลู่เข้าหรือลู่ออกอย่างเดียวนะครับมันจะมีการลู่เข้าอยู่อีก2แบบซึ่งเราจะไปเรียนกันในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอสิ้นสุดแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ